วัสดีทุกคนนะคะ ได้เวลาไปสี่นอยแล้วนะคะ กิจพี่ปกติ VIP นะคะ เมื่อวานก็ได้ประมาณนี้นะทุกคน <coughs> นี่ค่ะ กิจมาศูนย์ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็พิมา31ค่ะ มาเน้นนะคะ แล้วก็มาฟัน3เหมือนกัน แล้วก็นอยมา3ตัวนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ แล้วก็ VIP นะ VIP นะคะ VIP ก็มาศูนย์นะคะ อันนี้ อุ้ยพ่อจ๋า มารอบต่อไปกันเลย ไปเลยค่ะ ฟันหนึ่งรองสี่นะคะ ซื้อ07อย่าลืม01นะ 19 09 38 18 03 25 23 45 ซื้อ21อย่าลืม2กิจที่จริงมี13ด้วยนะ แต่ว่าอยู่บนนี้แล้วนะคะ วันนี้เด่นอะไร เด่น0กับ4นะคะ ของวันอังคารนะคะ ถ้าใครตามแนวทางของเราก็จะรู้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ จะเล่าให้ฟังเดี๋ยวเน้นให้ก่อน <coughs> ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าใครไปแค่1กับ4 10 14 17 40 43 47 10 14 17 40 43 47 แต่อันนี้คือเราวิน4นอยให้แล้วนะคะ กิจพี่ปกติ VIP คือเราวินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ วินให้เลย วินให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็เด่น <coughs> 0กับ4 0ก็ 03 06 09 4ก็ 40 43 47 03 06 09 40 43 47 นะคะ ถ้าใครเล่นเด่นนะ ถ้าใครเล่นเด่นนะ ถ้าใครไม่เล่นก็ไม่เป็นไรนะคะ เด่นมาทุกวันนะทุกคน ไม่รู้มันแบบไหนแค่นั้นเองนะคะ นี่นะคะ นี่สี่นอยนะ กิจพี่ปกติ VIP นะคะ แล้วก็ไปฟันหนึ่งค่ะ ฟันหนึ่งนะคะ ประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะคะ ขอให้โชคดีค่ะ ไปตามไปเลยนะคะ